สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 20 ถึง 26 ธันวาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเป็นเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ การได้เจอข่าวดีนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ใครที่สร้างสรรค์สิ่งที่ดีมานานก็ถึงเวลาที่โลกนะคะ หรือว่า ธรรมชาตินะคะ จะคืนสู่คุณให้คุณได้รับโชคได้รับข่าวดีให้เบิกบานใจนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับโชครับข่าวเรื่องของการเงินที่ดีขึ้น การทำงานก็จะได้พบเจอลูกน้องบริวารหรือว่าผู้ช่วยนะคะ คนที่เข้ามาช่วยเสริมช่วยเติมเรื่องของอุปสรรคให้คลี่คลายลงไป หรือแม้กระทั่งมาช่วยทำงานนะคะ ให้ภาระลดลงนะคะ ทำให้ชาวตุลมีความแฮปปี้เบิกบานใครที่รอฟังข่าวดีเรื่องของข่าวการสอบต่อสอบแข่งขัน ก็มีเกณฑ์ได้ข่าวที่น่าปลื้มใจเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่สมัครงานมองหางาน ก็มีเกณฑ์ได้งานที่ถูกใจ ได้เกิดความก้าวหน้าในอาชีพนะคะ บางรายก็จะได้ปรับเงินเดือน หรือว่าได้ มีการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น การเงินก็จะดีขึ้นอย่างมากนะคะ มีเกณฑ์ได้รายรับเข้ามาเพิ่มเติมขึ้นทำให้ชาวตุลได้บริหารจัดการได้เต็มที่ เรื่องของสุขภาพนะคะ ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกอย่างนะคะ ก็ถือว่าดีทั้งกายและใจในสัปดาห์นี้ คนโสดนะคะ ถ้ามีเรื่องของเพศตรงข้ามหรือว่าเพศเดียวกันในสัปดาห์นี้ก็ให้ดูให้ดีตัดสินใจให้ชัดเจนนะคะ ก็เหมาะที่จะเดินหน้าพูดคุยหรือว่าเคลียร์ ให้ชัดเจนในสัปดาห์นี้ได้เลยนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะมีข่าวเรื่องของบุตรบริวาร ใครที่อยากตั้งครรภ์นะคะ ก็มีเกณฑ์มีบุตรสมใจ หรือใครที่อยากพบปะเพื่อนฝูงเปิดตัวความรักพบผู้ใหญ่นะคะ สัปดาห์นี้ก็สามารถเริ่มลงมือลุยเปิดตัวกันได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีสำหรับชาวราศีตุลในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ